ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผึ้งหลวงรังนี้ก็จะได้มามันยากเย็นซะเหลือเกินนะฮะ
มาจนแทงคอ
อืม
ไปเมื่อกี้ผมไปเอามาโดนไล่ต่อยจนครับ
แล้วปองสัน มันปองสันมั้งครับ
สวัสดีครับวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า วันนี้จะไปเอารังผึ้งหลวงที่ท้ายหมู่บ้านนะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าทำอุปกรณ์ที่นี่ก็คือ
ทำมั่ว
จัดเต็มนะครับ
ทำมั่วครับ
นี่คืออุปกรณ์การเอาผึ้งหลวงนะครับ
ไม่ใช่ครับผมทำมั่วครับ ผมไม่เคยเอาครับ
คือ
เป็นครั้งแรกในชีวิต
บ้านๆครับทำเองครับ นี่คืออุปกรณ์การเอาผึ้งนะครับเดี๋ยวสอบถามนะครับเคยเอาผึ้งหลวงมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ ปากผมจะคูณสองอันนี้
นี่เคยเอามาก่อนไหมฮะ
ไม่เคยครับ
เคยครับ มีแต่คนมีประสบการณ์ทั้งนั้นครับวันนี้เคยไหมครับ เคยครับไม่เคยครับ ผม
โอ้มัน
คืนนี้จะมาลุ้นกันเลยครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าต้องมีคนปากบวมแน่ๆนะครับคืนนี้
ถ้าใครโดนต่อยไอ้มันให้ตัวละ100เด็ก อ๋อ มึงบอกเนาะ ยังกิมครับ
นี่ชื่อ
ลูซี่เอ้ยดุกดิก
นี่ชื่อเซียนจิม
เนี่ย
ไม่มีชื่อ
คนใดไม่มีชื่อ
คนบ้านเดียวกัน
เฮ้ย
มองตากันก็เข้าใจอยู่
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเซียนคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
safety ทุกระบบครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วก็ดูครับแต่ละคนครับ
safety ทุกระบบครับ จุดโก้ครับ
ไป
ไปครับเจอกันที่พึ่งเลยครับผม
อุปกรณ์นี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่จากเซียนอาร์มทำมานะฮะ
เราจะไปวิ่งคบเพลิงกันนะครับผม
ประมาณนี้คือ
เดี๋ยวแฮกให้เขาเรียกไหม
อันนี้คือฐานนะครับ
นี่ถาดกับมีดเตรียมมาใส่รังผึ้งหลวงหลวงอะไรเต้ย
หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อครับหลวงพี่ก็ได้ครับ
ให้เสียงดังดุดพุ่งตูน
มีใช่ครับ มีใช่ครับ
เข้าบันไดหน่อย
เอาไปฉายมาหน่อย
เอาไปฉายมา
เต้ครับ
ไปผมไปเอาบันไดด้วยพี่
นี่ก็ลืมเอาอุปกรณ์มานะครับผมก็จะให้น้องไปเอาอุปกรณ์นะครับบันไดกับ ไฟฉายนะครับผมตอนนี้มองไม่เห็นนะครับ รอสักครู่นะครับ
ครับทีนี้ครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า
วีรพัฒน์เกิดวันที่14 มีนาคม
ไม่ใช่วิ่งเข้าพึ่งไอ้บ้า นี่ฮะนี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับ นำโดยทีม เสียออส
รู้ว่ากูใส่แว่นตาโดนตรงไหนก็ช่างจะโดนตากูอะ
ถ้าโดนตาแล้วจะ
ลำบากหาเหล้ากินอีกทีนี้ อ่ะจุ๊บไป
ถ้าโดนตาเดี๋ยวยายด่าครับ
ไปลง
ยังไม่เห็นรังมันเลยพี่
เดี๋ยวไปมองพาไปลงไป
เมื่อกี้มองพาไปเราไม่เห็นรัง
ไปอย่าเพิ่งเอา
ถ้าโดนผึ้งต่อยตานี่ต้องเอาไปกูแต่รังมันเตะ
อยู่ตรงไหน
นี่ เนี่ยมันด้านแบบไฟมันด้านน่ะนู่นเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
นี่
อ๋อมุมนู้น
นั่นแหละพี่
เดี๋ยวมุมฝั่งนู้น
ไหน
นี่ดูมุมพี่มุมฝั่งนู้นแหละตอนนี้ควันก็วิ่งแต่มองไม่เห็นอ่ะ
นกครับนก
นี่ผมเดินไปตรงนี้ ขวาหน่อย ตรงนั้นเลย
มันมาแล้วปิดไปปิดไปปิดไป
เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยปิดไฟพี่มาแล้วเอ้ยปิดไฟดิ
กดถ่ายไว้เลย
พี่ถ่ายไม่ได้แล้ว
เปิดเลยกลัวอะไรถ่ายเลย
ถ่ายเลยนะ
ถ่ายไป
เมื่อกี้มันเข้ามาหาผมเลยพี่ถ่ายเอาพี่แต่งตัวอันเนี้ย
เมื่อไม่ชิดกว่าอื่น
พี่อยากถ่าย
พี่ใส่ถุงมือก่อน
พี่เปิดไฟเปิดไฟ
พรมไว้งั้นเลยก่อน
อยู่ในช่วงปิดไฟอยู่นะครับการผึ้งเล่นเข้ามาหาเรานะครับเพราะว่าผึ้งหลวงเขาไม่ชอบไฟนะครับถ้าเขาเห็นไฟเขาจะวิ่งมาไม่ใช่วิ่งเขาจะบินมา
ถ้าต่อยโดนตาต้องเอาใบสีหัวงูมาด้วยครับ
ดูกูนี่เหี้ย
เพราะว่าโดนตาครับ
หาซื้อเราซื้ออะไร
เนี่ยลำบากซื้อเราซื้ออะไรอีก อุปกรณ์ที่ลืมเอามาเนี่ยคือไฟฉายกับบันไดนะครับผม นี่คือผู้ท้าชิงครับ เต้ยป่าเย่เฮ้ย โดนเตะคอไอ้สัตว์เอ้ย โดนแล้วเนี่ย เต้ดูให้หน่อยเหรอ
ดูที่อะไร
จะไม่ต้นไม้เอาด้วย
ถอย
นู้
เต้ถ่ายดิเต้
เห็นยัง
เต้ไปใกล้ๆ
เห็นยังเห็นยัง
อะไรวะ
คนความมือ
โอ้โหพี่อันตรายเหรอพี่
เฮ้ยหาไฟหาน้ำอะไรที่มาดับเนี่ย
ไฟไทยมาเลยกดผิดนะ
ถ่ายมาเลย
ใช่ดูมันมาตามไฟอยู่บอกเลยเห็นไหมเชื่อพี่ยังเหรอ
ไอ้เนี่ย
ไม่ถึงเหรอ โอ้แปลว่าเราเตี้ยเกิน
เห็นตัวผึ้งไหมซูมไปดิ
เอาไฟส่องไฟฉายส่องดิ
งั้นตรงนี้มันก็ ผึ้งมันชอบไฟนะครับมันจะบินมาที่ไฟตอนนี้เราได้เปิดไฟฉายล่อไฟนะครับ
นี่คือการล่อไฟล่อผึ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ
คือการล่อผึ้งอีกแบบหนึ่งนะครับเปิดไฟไว้ล่อมาฮะ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเราเปิดไฟไว้ ล่อเปิดซิง
เฮ้ย นี่คือการเปิดซิงผึ้งนะ
เฮ้ยเป่าใส่มันดิ
ไม่มึงไอจะถึงมันได้
อันนี้รอบันไดเนี่ยบันไดไม่ถึงนะครับทุกคนเพราะว่าบันไดมันสั้นเกินไปว่ามันหมดใจครับ
อะไรถึง
ยาวๆครับตอนนี้บันไดมันไม่ถึงครับ
มันได้ไม่ถึง
ต้องหาบันไดที่มันสูงๆกว่านี้ครับเพราะว่า ระยะมันไม่ถึงครับ
อะไรเนี่ย
เอาระยะเอาผึ้งไงเอาไม่ถึง ตัวนี้ก็รอบันไดจากเต้ปายีนะครับผู้สนับสนุนรายใหญ่
การเอาผึ้งก็เหมือนความรักใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไม
เพราะว่า ถ้าผึ้งมันหวาน
เอ็มบัปเป้คิดเห็นยังไงบ้างครับ
กลับบ้าน
ถ้าเราไป ตัดหญ้าใกล้ผึ้งมันก็จะมาต่อยเรานะครับ เราก็สับสก
ตอนนั้น เฮ้ย
นี่ครับ
ไม่ตอนนั้นไอ้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ใครถามผึ้งอะไรนะ สตาร์เลยนะ
คือมีพี่คนหนึ่งครับผมไปเอาผึ้งครับพี่เขาบอกว่าผึ้งมาร้องอยู่ตรงนั้นครับให้ผมไปเอาผมก็งงผึ้งมาร้องยังไงครับ
น่านี่
แล้วตอนเองไปถึงแล้วเองได้ยินเสียงร้องยังไงล่ะ
โป่งล่างโป่งล่าง
เนี่ยเอฟมาทำเสียงผึ้งเหมือนเอฟดูดิ
ไหนคนไหน นี่เอฟทำเสียงผึ้งเหมือนนี่
ทำมันเหมือน
เสียงเป็นยังไงล่ะ
เอาทำดูเอาทำดูเอา
อ๋อไม่ใช่ เป็นคนยังไงเนี่ย ผึ้งมันร้องยังไงเสียงผึ้งอ่ะ
ไม่รู้ครับผมไม่เคยได้ยินร้องครับ
ได้ พาไปจบไปเอาผึ้งแล้ว เว้ยเอฟกับพี่อาร์แม่ลงไป อย่าพึ่งอ่ะสี่แยกอ่ะ
ไหน เฮ้ย โอ้เอ็งไปแย่งของไอ้แชมป์นี่
ไปได้อารมณ์ใหญ่ไปแล้ว
อันนั้นอันนี้หยอกเล่นหยอกเล่นครับมาขำๆครับ
อ๋อหยอกเล่นหยอกเล่น แต่ก็เคยไปสองครั้ง
ใช่มา
เมื่อกี้ไม่ใช่เลยเมื่อกี้ นี่นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ารังนี้กว่าจะได้มานะ ดูน้ำหวานครับน้ำหวานโอ้โห
ผมถือผมไปเมื่อกี้ผมไปเอามาโดนไล่ต่อยจนครับ
เปิดน้ำกี
ครับเป็น
เปิดแฟลชไม่ได้เลยโอ้โห
ตัวเองหนีไปกินน้ำส้มนี่นะฮะโอ้โห
เยอะมาก
สุดยอดนะครับได้แล้วนะฮะ
น้ำตาจะไหล
ความสำเร็จนี้
โอ้นี่มันจะล้างแล้วเดี๋ยวดู
สำเร็จ
ดูตัวนะ
ไปเราไปตั้งหลักกันก่อนนะครับ
หัวน้ำเล็กนิดเดียวเอง
ยี่อะไรเปรี้ยว
ตัว เรือดิ
นี่ครับพรานนะฮะเป็นไงบ้างครับ
เรือปลาสุดยอดมากครับ
สุดยอดมากครับยกนิ้วโป้งให้
โดนไปตัวหนึ่งแล้ว
ยุนไม่มีรอยสัตว์
นี่ครับผู้ช่วย
เฮ้ยพี่ปัดผึ้งก่อน
ปิดไฟมา
อันนี้ครับ
ไม่อุ้ย เฮ้ยเต้ยเร็วเร็วเต้ยเร็วเร็วเร็วเต้ยเต้ยเต้ยเร็วเร็วมันเยอะแล้วเด้อมันหลายแล้วเด้อบักหลา
เฮ้ยมาสับปะรดมา
เฮ้ย
เอาฝั่งนี้ นี่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า
โดนไปแล้วครับตัวหนึ่งครับนี่
โดนไปนะฮะนี่ฮะผลของพรานนะฮะ
สองชั้นน่ะทะลุถุงมือ
ไหนดู โอ้โหทะลุถุงมือครับทุกคน นี่ฮะ
ไม่ตายฮะใกล้หัวใจ
นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผึ้งหลวงรังนี้ก็จะได้มามันยากเย็นซะเหลือเกินนะฮะ
พึ่งตามติดชีวิตหัวน้ำใหญ่
โอ้โห
หัวน้ำแค่เนี้ยจริงๆเล่นเลย
ไม่เอาออกดิออกดิ
นี่มันไม่ใช่ราวของผึ้งมันเป็นราวของต้นมะพร้าว
นี่อยู่ตัวนี้นิดหนึ่ง ชิมก่อนหวานไหม
เปรี้ยว
โชว์ให้เห็นหน้าหน่อย
ชิมกลับตัวนี้เลยนะ
อย่าเพิ่งอ่ะหนึ่งสอง
นี่ครับ เต็มคำ
กว่าจะได้มามันยากเย็นซะเหลือเกิน
มันเจี๊ยบ
เอามองด้วยดิ
มองพึ่งเฮีย
ไอคนที่บอกว่าไม่กลัวไม่กลัวไม่เปิดไฟเลยส่องได้เลยตอนนี้ไม่เห็นหัวครับไอออสครับ
<laughs> คุณวีรพัฒน์นี่เองครับ
หายหัวครับ คุณวีรพัฒน์ครับบอกว่าส่องไฟได้เปิดไฟได้นี่เป็นไงล่ะ
นิสัยไม่ดีเลย เปิดส่องได้เปิดไฟได้แต่ผมไม่คนขึ้นไปเอาอ่ะ
โดนเลย โช
<laughs>
ว์ รอยแผลครับ
เนี่ยผมโดดขึ้นไปเอาอ่ะดูนี่ นักรบย่อมมีบาดแผลทุกคน ไม่ผ่านนะคุณวีรพัฒน์เนี่ยใช่ไหม
ไปขอตัวไปกินผึ้งก่อนแล้วกันนะครับผม
ผึ้งมิ้มนะครับ
โอ้ย
หวาน
หวานตัดขาเลย
มองตาบ้างเอ้า
แก้อะไร
ไอ้เหี้ย หวานเกิน หวานจนแทงคอ
หวานมากครับ
ตาผมบ้าง นี่ฮะ
เอฟิม
หวานเจี๊ยบ
นี่นะครับผมคำสุดท้ายครับก่อนปิดคลิป
ไปคำโต
มันคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้ผมฝากชอบใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผม ไปกันเลยเจอกัน EP หน้าครับว่าเราจะเอาไปเอาอะไรกันต่อครับ
ดูชอบให้พวกผมทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเดี๋ยวพวกผมจะ ทำตามคำสั่งได้เลยครับผม วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสับขาสับขิงสับทุกอย่างครับผมไปเจอกัน EP หน้าครับไปครับ